ค่ะ
เดี๋ยวผมจะพาไปชิมราดหน้าหมี่ซั่ว
อืม
เคยกินแล้วราดหน้าหมี่กรอบราดหน้าเส้นใหญ่ราดหน้าเส้นผัด
ใช่ ค่ะ เส้นหมี่
อะไรอย่างนี้แต่วันนี้เป็นราดหน้าหมี่ซั่วครับ
กินหมด ค่ะ
อาหารเช้าหลากหลายเมนูที่คาเฟ่เช้าบ้านก๋ง
นี
นะ
่
คาเฟ่เช้าบ้านก๋งนะฮะปรับปรุงตึกเก่าที่ทรุดโทรมบริเวณถนนสุรศรีตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก
ค่ะ
ให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ใช
คุณย่อดพลอุทัยพัฒน์เจ้าของร้านเล่าว่าตึกเนี้ย
อะไรเด่นที่นี่มีอะไรเด่นเมืองพิษณุโลกมีอะไร
อายุกว่า 50 ปีแล้วนะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ครอบครัวเนี่ยปล่อยให้เช่าทรุดโทรมไปตามกาลเวลาครับคุณนะจึงอยากอนุรักษ์เอาไว้โดยปรับโครงสร้างของตึกแล้วก็ซ่อมแซมทุกส่วนไปค่อยๆซ่อมแซมไปตกแต่งใหม่ออกแนววินเทจเลยแป้ง
อ๋อ
แนวที่หนูชอบ
ใช่ใช่นะคะ
นะใช้ของแต่งร้านที่เป็นของเก่าที่ตกทอดจากบรรพบุรุษนะครับแล้วก็เปิดเป็นคาเฟ่อาหารเช้าชื่อว่าคาเฟ่บ้านก๋ง
ใช่เมนู signature ของเขาเลยนะคะคุณพ่อขาก็คือก๋วยจับยวนอุบลราดหน้าหมี่ซั่วเกี๊ยวน้ำหมูไข่เค็มชีส
อืม อืม
สูตรเด็ดของตระกูลเลยแล้วก็ตบท้ายด้วยเมนูแตงโมปลาร้าฟู
อืม
กินแตงโมคู่กับปลาร้าที่ทอดจนฟูหอมอร่อยแบบนี้นะคะเขาบอกว่าไม่เค็มมากนะเป็นเมนูคลายร้อนของคนโบราณค่ะแต่ปรับจากปลาแห้งมาเป็นปลาร้าแทน
โอ้
เป็นอย่างนี้นี่เองใช่
แตงโมปลาแห้ง แล้วก็ใช้ปลาร้าฟูเหรอ
อุ้ยน่าสนใจอ่ะอยากกินเดี๋ยวเราไปฟังเสียงเจ้าของร้านดีกว่าค่ะคุณพ่อค่ะ
เฮ้ยแปลกใหม่จริงๆเลยอ่ะ
Signature ของร้านก็จะเป็นก๋วยจั๊บญวนนะครับซึ่งเราจะใช้วัตถุดิบจากอุบลเลยทุกอย่างจากอุบลนะครับซึ่งผมก็ว่ามันจะเป็นรสชาติที่ดีหน่อยแต่อีก signature หนึ่งที่อยากจะนำเสนอก็คือราดหน้าหมี่ซั่วเพราะว่าหมี่ซั่วเนี่ยก็เคยเป็นผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นของพิษณุโลกก็อยากจะทำให้ร้านนี้มีความเป็นพิษณุโลกที่คนมาถึงนักท่องเที่ยวหรือคนทั่วไปก็จะนึกถึงว่าที่นี่มีอะไรเด่นที่นี่มีอะไรดีหมายถึงเมืองพิษณุโลกมีอะไรเด่นและดีบ้าง
คุณครับถ้าคุณไปพิษณุโลกนะครับพลาดไม่ได้เลยนะฮะแวะไปทานอาหารเช้าที่บ้านก๋งแล้วก็สัมผัสชีวิตและความคึกคักยามเช้าในชุมชนเก่าแก่นะครับ
อืม
ร้านเปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้านะฮะหยุดทุกวันจันทร์ติดต่อ Facebook บ้านก๋งตลาดใต้พิษณุโลกนั่นเองนะครับเข้าไปส่อง Facebook ก่อนนะครับเข้าไปส่องก่อนว่าเขาเปิดวันไหนไปวันไหนเวลาที่เรานำเสนอแบบนี้นะครับคุณแม่คุณพ่อหลายๆคนที่ไปนะครับ
ใช่ ค่ะ อืม
ผมไม่อยากให้พลาดเพราะว่าบางที่เนี่ยเขามีวันหยุดของเขา
ใช
นะครับอ่ย่างเช่นนี้เขาหยุดทุกวันจันทร์นะครับเมนูอันเนี้ยผมชอบจริงๆเลย
อุ้ย
แตงโมปลาแห้งแต่ที่นี่เขาใช้ปลาร้าฟู
ใช้ปลาร้าฟู
ไม่เคยกินเลย
ไม่เคยกินใช่ปะโอ้ยอยากกินอ่ะ
ใช่แต่แตงโมปลาแห้งเนี่ยมันเป็นเมนูที่แบบคนเฒ่าคนแก่แล้วก็โบราณโบราณอันนี้กินคู่กันไงแต่อันนี้เป็นปลาร้าแห้งน่าจะอร่อยนะแป้ง
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่เพราะปกติตามร้านทั่วไปก็จะเป็นปลาแห้งอย่างเดียวเนาะโอ้
ดูสิเห็นไหมลูก ใช่ ที่บอกว่าชิมกัดเข้าไปแล้วนะมันชุ่มหัวอกดีจริงๆเลยเชียว
อุ้ยน่ากินอ่ะ ทำยังไงดีอะอยากกินอะทำไงอะพ่อ
ส่ง แต่เขาส่งมาก็คงจะไม่ทัน
เสียงเล็กเสียงน้อยเสียงแห้งไปแล้วนะคะ
เสียงแห้งถ้าได้แตงโมสักคำหนึ่งคงจะดี
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง